รกับนีเพื่อนรักที่เคยเดินเคียงข้างกันในวันที่ไม่มีอะไรเลย แพรเป็นคนเรียบง่าย ใจเย็น ยิ้มง่าย และมีฝีมือทำอาหาร เธอไม่ได้เรียนจากสถาบันดัง ไม่ได้จบเชฟหรูจากต่างประเทศ แต่ทุกจานที่เธอทำ คนกินจะรู้สึกได้ทันทีว่า นี่คือรสชาติของคนที่ใส่ใจ ไม่ใช่แค่ใส่เกลือ ส่วนนีเป็นเพื่อนสนิทของแพรมาตั้งแต่เรียนมัธยม เธอไม่ถนัดทำอาหาร แต่เธอถนัดพูด ถนัดขาย ถนัดเอาตัวรอด สองคนนี้เหมือนส่วนผสมคนละอย่าง แต่พอรวมกันกลับกลายเป็นร้านอาหารในฝัน วันหนึ่งขณะทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน นีพูดขึ้นว่า แพรเราเปิดร้านอาหารกันไหม เธอทำอาหารฉันขายเราดังแน่ แพรยิ้มอ่อนๆ แล้วตอบสั้นๆว่าลองดูไหมล่ะ สองคนเริ่มวางแผนเก็บเงินเปิดร้านเล็กๆ ริมถนน ร้านไม่มีป้ายไฟ ไม่มีกราฟิกหรู ไม่มีอินฟลูเอนเซอร์ มีแค่ป้ายไม้เขียนว่าครัวบ้านเพื่อนกับหม้อข้าวใบเก่าของแม่แพร วันเปิดร้านวันแรกไม่มีคนรู้จัก แต่พอวันถัดไปลูกค้าคนแรกกลับมาอีก วันที่ 3 เริ่มมีคนต่อคิว สัปดาห์ถัดมากลายเป็นกระแสในโซเชียล นีเริ่มไลฟ์ขายอาหาร เธอพูดเก่ง ตลก ฉลาด คนติด คนแชร์ คนติดตามเพจเพิ่มเป็นหมื่นในเวลาไม่ถึงเดือน ทุกอย่างเหมือนฝัน แต่ฝันของใคร แพรอยู่หลังครัวตลอดวัน มือเธอมีแต่แผลไฟลวก แต่หน้าเพจร้านกลับมีแค่หน้านีเต็มฟีด ในไลฟ์นีพูดว่าร้านของฉัน สูตรของฉัน ความลับของฉัน ไม่มีคำว่าแพร ไม่มีเครดิต ไม่มีคำขอบคุณ แต่แพรก็ยังยิ้ม เพราะเธอไม่ได้ต้องการชื่อเสียง เธอแค่ทำในสิ่งที่เธอรัก เธอเชื่อในเพื่อน แต่เธอไม่รู้ว่าความโลภมันเปลี่ยนคนได้เร็วขนาดไหน วันหนึ่งนีมายื่นเอกสารให้แพรเซ็น บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องบัญชีร้านขยายทุน เธอไม่ต้องอ่านหรอกเชื่อใจสิ แพรไม่คิดอะไรเซ็นโดยไม่ลังเล ไม่กี่วันถัดมาเอกสารจากสำนักงานพาณิชย์มาถึง ชื่อเจ้าของร้านเหลือแค่นี้ แพรหัวใจแทบหยุดเต้น เธอวิ่งไปถามนี แต่นีเพียงแค่พูดว่า แพรเธอเก่งเรื่องทำอาหารก็ทำไปเถอะ เรื่องธุรกิจฉันจัดการเอง จะอยู่ต่อก็เป็นลูกจ้างฉันนะคำว่าลูกจ้างจากปากเพื่อนมันเจ็บยิ่งกว่าโดนเหยียบหน้า
แพรไม่พูดอะไร เธอเดินออกจากร้านโดยไม่เอาอะไรติดมือ แม้กระทั่งชื่อเสียงที่เธอเป็นคนสร้างกับมือ แพรกลับไปบ้าน เปิดหน้าร้านเล็กๆ หน้าบ้านไม้ของแม่ มีแค่โต๊ะไม้ตัวเดียว หม้อข้าวใบเก่า และป้ายกระดาษเขียนด้วยลายมือตัวเองว่า กับข้าวฝีมือแพรสูตรเดิมเพิ่มความรัก วันแรกไม่มีลูกค้าเลย วันที่สองยังเงียบ แต่วันที่สามมีคนเดินมาหน้าร้านแล้วถามว่า พี่แพรใช่ไหมคะ หนูจำรสชาตินี้ได้ ร้านเดิมเปลี่ยนรสไปแล้ว คิดถึงพี่มากเลยค่ะ หลังจากวันนั้นลูกค้าเริ่มทยอยมา บางคนปั่นจักรยานมาไกล 10 กิโล บางคนโทรจองแกงก่อนเปิดร้าน แพรทำทุกจานด้วยมือของเธอคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีการตลาด มีแต่ความตั้งใจ ร้านเล็กๆ ของแพรกลายเป็นร้านที่ลูกค้ารู้สึกเหมือนกลับบ้าน เธอไม่ได้ไลฟ์ขายของ ไม่ได้โปรโมท แต่คนก็มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่แท้จริงไม่ต้องโฆษณา ฝั่งของนีกลับกัน เธอจ้างเชฟใหม่ แต่ไม่มีใครทำได้เหมือนแพร เธอลองเปลี่ยนเมนู เปลี่ยน ad โฆษณา เปลี่ยนคอนเทนต์ แต่ไม่มีอะไรได้ผล ลูกค้าบ่นว่ารสชาติเหมือนคนละร้าน บางคนเม้นว่าก่อนหน้านี้อร่อยกว่านี้ สุดท้ายจากร้านที่เคยแน่นคน กลายเป็นร้านที่เงียบเหมือนวัดตอนเที่ยงคืน วันหนึ่ง นีเดินเข้าไปในร้านของแพร เห็นคิวคนยาวจนล้นถนน เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครจำเธอได้ ไม่มีใครหันไปมอง ไม่มีแม้แต่เงาของชื่อเสียงเก่า เธอเดินออกเงียบๆ เหมือนที่แพรเคยเดินออกจากร้านของเธอ แพรเห็นแต่เธอไม่พูดอะไร เธอเพียงแค่ยิ้ม แล้วตักข้าวให้ลูกค้าอย่างตั้งใจ เพราะแพรรู้ว่าคนที่เคยหักหลังไม่ต้องลงโทษด้วยคำพูด แต่ปล่อยให้ผลกรรมค่อยๆ ตอบแทนเขาเอง ช้าๆ แต่แน่นอน